สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านทางชีวิตของมารีนะครับ อยู่ในลูกาบทที่หนึ่งข้อ สี่สิบหก และก็ สี่สิบเจ็ด นะครับ ลูกาบทที่หนึ่งข้อ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด มารีจึงกล่าวว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้า และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่มารีเองเนี่ยก็ได้เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ แล้วยินดีสละตัวเองนะครับ เพื่อจะให้พระเจ้าทรงใช้นะครับ ตอนที่ทูตสวรรค์มาบอกนางมารีว่ามารีจะตั้งครรภ์เพราะว่าเขาเป็นที่โปรดปรานนะครับ พระเจ้าโปรดปรานเขา แล้วก็พระเจ้าเลือกนางมารีเนี่ยที่จะเป็นคุณแม่ที่จะอุ้มท้องพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าคือพระเยซูเนี่ยนะครับ ตอนทูตสวรรค์มาหานางมารีมารีตกใจนะครับ แล้วก็กังวลใจ แล้วทูตสวรรค์ก็ปลอบใจนางมารีว่าเขาเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้ตั้งชื่อว่าเยซู แล้วก็บุตรนั้นเนี่ยจะเป็นใหญ่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ มารีก็แปลกใจแล้วก็สงสัยเพราะว่าเขามีคู่หมั้นคนหนึ่งชื่อโยเซฟแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน แล้วก็มารีก็รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ โยเซฟกับมารีรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ ดังนั้นเนี่ยมารีก็เลยถามทูตสวรรค์ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะเขายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้หลับนอนกับชายคนไหนเลย ทูตสวรรค์ก็บอกว่านี่จะเป็นฤทธิเดชของพระเจ้านะครับ ที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้พระเยซูคริสต์มาเกิดนะครับ ในท้องของนางมารีโดยที่ไม่ต้องผ่านการแต่งงาน นางมารีก็ ก็ยอมรับบอกว่าเขาเป็นทาสของพระเจ้า ฉะนั้นขอให้เป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยที่ทูตสวรรค์พูดอย่างนั้นเลย ตามที่ทูตสวรรค์บอก แต่ว่าการที่มารีจะพูดแบบนั้นได้เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าทูตสวรรค์ไม่ได้บอกมารีบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปบอกโยเซฟเรื่องนี้ นั่นหมายความว่ามารีเองเนี่ยจะต้องเผชิญหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาตั้งครรภ์นะ โดยที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ โยเซฟจะต้องถอนหมั้นเขา สอง คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องถามว่าใครเป็นพ่อของเด็กคนนี้ ซึ่งมารีตอบไม่ได้ ไปพูดให้ใครก็ไม่มีใครเชื่อว่า เอ่อ เป็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทูตสวรรค์มาบอกเขาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำอย่างนี้ สาม ก็จะต้องโดนหินขว้างตายนะครับ ในสังคมเวลานั้น แต่มารีเนี่ยยินดีที่จะ ยินดีที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วมารีไม่รู้เรื่องว่าทูตสวรรค์น่ะไปเข้าฝันโยเซฟ แล้วก็บอกโยเซฟบอกให้รับนางมารีมาเป็นภรรยา แต่งงานให้เรียบร้อย แล้วรับมาเป็นภรรยา มารีตั้งครรภ์เนี่ยเนี่ยเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นแผนการของพระเจ้า นะครับ ผ่านเรื่องไป มารีเข้าใจแล้วทุกอย่างแล้ว มารีบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้า และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ในความเชื่อจากมารีที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย เขายอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าก่อน โดยที่เขาไม่รู้ว่า เขาอาจจะต้องเสี่ยงเรื่องนี้ เขารู้แต่เขาก็ ก็ต้องแล้วแต่พระเจ้าอะไรจะเกิดก็เกิด เขาใช้คำว่า นางมารีใช้คำว่าข้าพเจ้าเป็นทาสของพระเจ้า หมายความว่าทาสกับเจ้านายเจ้าชีวิตเนี่ย ความปลอดภัยชีวิตของทาส การมีครอบครัวการแต่งงานทุกอย่างเนี่ย ขึ้นอยู่กับองค์เจ้านายเท่านั้นเอง แล้วมารีก็ยกชีวิตของตัวเองเนี่ยให้พระเจ้านำ ถ้าพระเจ้าจะใช้เขาก็ได้ ถ้าคนจะดูหมิ่นเขาเพราะว่าเขาตั้งครรภ์โดยที่ยังไม่ได้แต่งงานก็ได้ ถ้าโยเซฟจะหย่าก็ได้ ถอนมั่นก็ได้ เขาจะต้องอกหัก เขาจะถูกตราหน้า ว่าท้องไม่มีพ่อก็ได้ เขายอมแล้วแต่พระเจ้าเลย แล้วแต่องค์เจ้านายจะเป็นคนจัดการเลย แล้วสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ มารีเนี่ยโยเซฟมารับนางมารี แล้วก็พาไปจดทะเบียนเรียบร้อย เรียกว่าแต่งงานเรียบร้อย แล้วก็มีการขึ้นทะเบียน ก็ต้องพากลับไปที่บ้านที่เบธเลเฮม แล้วที่นั่นก็คลอดกุมาร ภายหลังมารีมา พูดถึงอย่างนี้บอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เจ้า และจิตวิญญาณของพระเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า วันนี้อยากจะหนุนใจเราอย่างนี้บอกว่า ในชีวิตของการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยการเชื่อในพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การ การถวายชีวิตของเราหรือการยอมจำนนชีวิตของเราต่อพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ จริงอยู่เราอาจจะกังวลหลายสิ่งหลายอย่างในในอนาคต แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเองก็ จัดการไม่ได้คาดไม่ถึง แต่เรารู้ว่ามันยากลำบาก แล้วเกิดความกังวลใจมาก แต่ว่าความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าเนี่ยจะต้อง สำแดงออกมาก่อนนะครับ เมื่อเราสำแดงไว้วางใจพระเจ้า เราวางใจในพระเจ้าใช่ไหมครับ ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเราก็ต้องมั่นใจถึงการที่พระเจ้าจะพาเราผ่าน ความยากลำบากนั้น พระเจ้าจะพาเราผ่านอุปสรรคอันนั้นไปอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องก้าวข้ามความกังวลใจของเรา หลายๆครั้งในชีวิตของเรา เราอยากจะสรรเสริญพระเจ้า เราอยากจะรับใช้พระองค์ เราอยากปฏิบัติพระองค์ เราอยากจะมีชีวิตที่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้า แต่เราติดอยู่ที่ความกังวลใจบางอย่าง ก็เพราะว่าเราเราไม่แน่ใจ ความเชื่อเราอาจจะน้อยน้อยเกินไป เราจะมองว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับ แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราให้พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราเนี่ยนำเราก่อนเลย เหมือนนางมารี และในที่สุดเราจะสามารถยกย่องด้วยจิตใจของเรา ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราจิตวิญญาณของเราจะชื่นใจในการที่ได้พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และถึงแม้เราจะต้องอยู่ในความยากลำบาก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า พระเจ้าจะพาเราผ่านทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ทีละเรื่อง และเราจะ ขอบคุณพระเจ้า และสิ่งที่มารีกับโยเซฟได้ทำ การที่มารีได้ตกลงและโยเซฟก็ยินดีรับ นางมารีมาเป็นภรรยาและเชื่อฟังเนี่ย ทำให้มีผลต่อคนทั้งโลกถึงทุกวันนี้ที่พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน แล้วก็ข่าวประเสริฐก็ถูกประกาศออกไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก และที่สำคัญเราทั้งหลายได้รับข่าวประเสริฐนั้น และเราได้เชื่อ แล้วได้รับการยกโทษที่มาจากพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เป็นผลมาจากการที่เขายินดีให้พระเจ้านำก่อน แล้วเขาวางทุกอย่างที่เขาคิดว่าทำไม่ได้ วางความกลัว วางความกัง ความกังวลใจทุกอย่างให้พระเจ้านำ เพราะเขามองว่า ชีวิตของเขา จะดีขึ้น จะตกต่ำลง จะถูกดูหมิ่น จะถูกคนชมเชย ก็แล้วแต่พระเจ้าผู้เป็นเจ้านายของเขา แล้วในที่สุดจิตใจของเขายกย่องพระองค์ พี่น้องครับ การที่เราเองจะสามารถมีจิตใจที่ยกย่องพระองค์ได้เนี่ย เราเองต้องเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าก่อน พระเยซูเคยบอกว่าถ้า เราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไง เราเชื่อก่อนนะครับ เชื่อวางใจในพระเจ้าก่อน เราก็จะสามารถยกย่องพระเจ้าได้ ถ้าเราแน่ใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ถ้าเราแน่ใจว่าพระองค์รักเรา ถ้าเราแน่ใจว่าพระองค์จะทรงใช้เราเพื่อเป็นพระพร และพระองค์ใช้เราที่เป็นพระพรเนี่ย หลายครั้งบางบางสำหรับบางคนนะที่พระเจ้าทรงใช้เป็นพิเศษอ่ะมันลำบากแต่บางคนก็เป็นความชื่นชมยินดีเป็นความสำเร็จที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและชื่นชมยินดีจริงๆเลย <coughs> เหมือน เหมือนเด็กที่มีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวแล้วเขายอมให้พระองค์ทรงใช้และเขาก็ได้กินอิ่ม ทั้ง ห้าพัน คนแล้วก็ยังเหลือสิบสองกระบุงแล้วเด็กคนนั้นไม่เป็นอะไร แต่ก็มีบางคนอย่างพระเยซูคริสต์ พระองค์ยินดีให้พระเจ้าใช้ ตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ก็มาเกิดแล้วก็มาเป็นมนุษย์แล้วก็อยู่ในความจำกัดแบบนี้แล้วก็ต้องถูกคนทรยศแล้วก็ถูกใส่ร้ายแล้วก็ตรึงบนไม้กางเขน พระเยซูก็เชื่อฟังพระบิดา แล้วก็ให้พระบิดาเป็นผู้นำและในที่สุดสิ่งที่ทำออกมาก็คือทำให้ข่าวประเสริฐไปถึง สุดปลายแผ่นดินโลกมีคริสตจักรมีเราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระเจ้า หลายๆผู้รับใช้พระเจ้าหลายๆคนในอดีตในใน <coughs> ในพระคัมภีร์เนี่ยหลายคนจะต้องสละชีวิต นะ เราจะเห็นบางคนอย่างเช่นมีคนตาบอดคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่พระเยซู บอกว่าพระเยซูรักษาเขาเสร็จแล้วสาวกถามบอกว่าใครเป็นคนทำบาปคนตาบอดคนเนี้ยพ่อเขาหรือตัวเขาพระเยซูบอกไม่ใช่คนคนนี้ถูกกำหนดให้เกิดขึ้นให้เป็นแบบนี้เพื่อจะช่วยแบบเป็นอุปกรณ์ที่พระเยซูใช้ประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้า เขาต้องพบพระเยซูก่อนจนเขาโตและพบพระเยซูแล้วเขาถึงมองเห็นได้รับการรักษาที่มาจากพระเยซู นั้นในระหว่างที่เขาตั้งแต่เกิดจนเขาโตจนพบพระเยซูเนี่ยเขาอยู่ในความยากลำบาก แต่ในที่สุดเขาสามารถเป็นพยาน และเขาสามารถประกาศไปบนพระวจนะคำของพระเจ้าที่พิมพ์ไปถึงที่ไหน คนเหล่านั้นก็ได้อ่านได้รู้เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ที่พระเจ้าทรงใช้เขา ดังนั้นนะพี่น้องครับในในในความเชื่อของเรา <coughs> ในตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยจนจะถึงสิ้นปีแล้วเนี่ย เราเองจะต้องมาทบทวนตัวเองว่าจริงๆเราใจของเรายกย่องพระเจ้าจริงๆไหมใจของเราจิตวิญญาณเราเปรมปรีในพระองค์ไหมหรือเราผิดหวังในพระองค์ที่พระองค์ไม่ตามใจเราที่พระองค์ให้เราอยู่ในความยากลำบาก หรือเรายังกังวลใจและยังไม่ยอมให้พระองค์ไม่เปรมปรีเลย วันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วย ผมคิดว่า จิตใจของเรายกย่องพระองค์กับจิตใจของเราเปรมปรีในพระองค์จะทำให้เราเชื่อฟังพระองค์ได้ โดยไม่มีเงื่อนไข เพราะเรา ประทับใจในพระองค์ เราชื่นชมในพระองค์ เรารักพระองค์ เราซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ และเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วย ฉะนั้นในคริสต์มาสปีนี้กับจะสิ้นปีแล้วกับปีใหม่ที่จะมาถึงเนี่ย อยากให้เราตั้งเป็นเป้าหมายของเราว่าในปีต่อไป นะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย เราจึงจะให้จิตใจของเรายกย่องพระองค์ ให้จิตวิญญาณของเราเปรมปรีในพระองค์ ด้วยการที่เราจะมีประสบการณ์ในพระองค์ ด้วยให้พระองค์นำชีวิตของเรา เรายินดีให้พระองค์ทรงใช้ชีวิตของเราจริงๆ และไม่ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อย มันจะยาก หรือมันจะสุขสบาย หรือมันจะประสบความสำเร็จ หรือมันประสบความ ความทุกข์ยากลำบาก แต่เราก็ไม่เป็นไร เพราะชีวิตของเราที่เป็นทาสของพระองค์ขึ้นอยู่กับเจ้านาย องค์เจ้านาย พระองค์จะเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของเราและครอบครัวของเรา ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะใคร่ครวญอันนี้แล้วก็ดูมารีเป็นตัวอย่าง แล้วในที่สุดนะเขาได้ได้ได้รับความรักที่ โยเซฟก็ไม่ได้ถอนหมั้น แล้วเขาได้คลอดบุตรชายที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด แล้วก็เป็นพระพร ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเรานะเราเองเป็นเรายอมให้พระเจ้าใช้นะครับ พระเจ้าก็จะสามารถใช้เราเป็นพรทั้งครอบครัว ทั้งคริสตจักร และสังคมที่เราอยู่ และที่สำคัญคือเราเองจะไม่ได้เข้าเฝ้ามือเปล่า เราเองจะต้อนรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยการเป็นทาสที่สัตย์ซื่อ เป็นคนงาน เป็นคนที่พระเจ้าทรงไถ่มา เป็นสาวกของพระองค์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ เราอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระองค์ที่เมตตาเรา แล้วให้ตัวอย่างชีวิตของนางมารีของคนในพระคัมภีร์เดิม ที่คนเหล่านั้นเปรมปรีในพระองค์ ยกย่องพระองค์ ขอพระเจ้าทรงช่วยที่เราจะมีประสบการณ์แบบนี้ เราจะเชื่อในพระองค์ แล้วยอมให้พระองค์ทรงนำหน้าชีวิตของเรา และไม่ว่าเราจะเป็นยังไง เราจะเชื่อฟังพระองค์ พระบิดาเจ้า เพื่อว่าพระองค์ทรงใช้เราและครอบครัวของเรา และคริสตจักรของเรา และสังคมในชุมชนนี้จะได้รับพระพรผ่านเราทั้งหลาย ผ่านคริสตจักร แล้วก็ครอบครัวของเราก็จะได้รับพระพร ผ่านการที่พระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเราด้วย ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายทุกคนด้วยครับ เราจึงขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราทั้งหลายนะครับ ที่ให้ตลอดทั้งวันนี้และก็ตลอดชีวิตของเราจนกว่าพระองค์จะมา ให้จิตใจของเรายกย่องพระองค์ และจิตวิญญาณของเราก็เปรมปรีในพระผู้ช่วย พระผู้ช่วยให้รอดของเราด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ